กาย ขอฝากใจ ด้วยคำคือทอดรถทดสอบ
อ้าวมาแล้วบอ ครับมาพอกันในช่วงที่2ของรายการ
ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับมื้อนี้นะครับมาพอกันในช่วงที่2ครับจ่าถอครับ
ครับ
ขอทักทายพิสุนะครับขอทักทายพิสุนะครับฝากอวยพรให้จ่าเถาะด้วย ขอให้จ่าเถาะมีสุขภาพแข็งแรง
ว่า สาธุ
ไม่เจ็บไม่จน
ครับ
นะครับจากพิสุนะครับ
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วครับพิสุขอบคุณครับเนี่ยครับเป็นทรงมากว่าเป็นข่อยบอกโพด
ครับผมขอบพระคุณครับ
นะครับ ขอบพระคุณพิสุครับอวยพรวันเกิดให้จ่าเถาะแล้วก็มาดูโอ้ยข้าวเจ้ามาที่เจ้าก่อน
ครับ ครับ
ข้าวแปดที่เจ้า
ครับก็ขอสวัสดีทักทายพี่น้องอีกเบรกที่2ครับพี่น้องครับเพราะว่าสิพี่น้องอยู่ด้านหลังนะครับเพิ่นส่งรอยยิ้มไปทางบ้านเพิ่นเชิญชวนพี่น้องอยู่ทางบ้านครับคันเห็นพี่น้องยืนอยู่ด้านหลังนี่กับพากันฟ้าวมาเด้อเพิ่นมาต่อสู้น้ำกัน6 เดือนแล้วบ่เคยหนีไปใส่พญาจาพง
ครับผม
ครับเฮาพาไปใส่เพิ่นก็ไปครับพ่อใหญ่พากำนันพาขึ้นรถเพิ่นก็ขึ้นรถพ่อใหญ่กำนันพายางเพิ่นก็ยาง
<laughs> ครับ ครับ
เฮาพามาจัดรายการเพิ่นก็มายืนเบิ่งแต่เฮาจะเป็นเพิ่นนิสัยดียังวะ
ครับ ครับผมนี่คือนักสู้
ครับผม
หัวใจประชาธิปไตยอีหลี
แมน
มาโดยไม่ได้จ้าง
ครับ
มาแล้วยังอดรนต่อสู้เพื่อที่จะรอวันเราได้รับชัยชนะ
ครับผม
นะครับ
มาไปเบิ่งทางนี้อีกจักหน่อยนะพี่น้องครับ มือว่านนี่พี่น้องอยู่จังหวัดสุรินทร์เพิ่นโทรมาซอข่อยบอกว่าอยู่สุรินทร์ครับเล่นบ้องไฟกันโจคึมเลยพ่อใหญ่จ่าพง
ครับผม
ครับเปิดแข่งขันการพนันบ่ว่าสิเยาวชนบ่ว่าสิวัยรุ่นครับผู้ใดไปก็สร้างครับเล่นแท่งเปิดหวยเปิดแท่งเลยจุดบ้องไฟขึ้นนี่แข่งความสูง
อ้าว บ่แม่นเทศกาลตัวนี้
บ่แม่นครับเปิดเล่นตลอดเลยเล่นเพื่อการพนันครับ
เล่นเพื่อการพนันทีเดียวเนี่ย โอ
ครับต่อไปนี่มันสิเข้าเดือน6แล้วเด้
้ หาเถี่ยมันไปถือกหัวเขาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ตรงไหนตรงหน้ามันก็เดือดร้อนตัวแบบนั้นน่ะ
เริ่มแล้ว เดือดร้อนแล้วครับบ่มีผู้ใดรับผิดชอบแล้วครับ
ถ้าเป็นประเภทนี้บ่ว่า
บ่ว่า
เฮาอารมณ์อร่วยกันได้แต่ตาเจ็ดกีฬามาเพื่อเป็นการพนันเนี่ยข่อยก็บ่เห็นน้ำแล้ว
ครับ ครับบ่เห็นจังไรที่ต่อไปสิบ่ให้มีเลยประเภทนี้เล่นบังไฟเนี่ยครับมาเล่นแข่งขันกันแบบนี้ผู้ลางคนถูกยอด
<laughs> แต่ว่าข่อยว่าเสียเงินเนี่ยเสียเงินเนี่ย
เสียเงิน
หนึ่งต้องผ่านโรงพัก
เสียให้นายอำเภอว่าซั่นเพิ่นว่า
หนึ่งตอนอื่นต้องผ่านโรงพัก
ครับ ครับ
โรงพักแล้วก็ต้องเสียอำเภอ
เสียอำเภอ
อำเภอยังบ่พอต้องผ่านจังหวัด
แมน
เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเราไม่รู้หรอกว่าท่านรู้หรือไม่รู้
ครับ
แต่ว่าเขาประกาศเข้าไปแล้วท่านต้องไปเบิงไปค่อยกำกับดูแลหาจะบังไฟไปตกใส่หลังคาเงี้ยคนมันเดือดร้อนเนี่ยจ้าเถอะ
ไปเบิง แทบ ถึกเล็กๆเล็กหน่อยหัวแตก ตายคอรอก็มี
อันนี้ประชาชนร้องเรียนมาเพิ่นเดือดร้อนเขาจังนำบ่เว้า
แมนครับ ครับมือว่านนี่
บ่เป็นเขาเว้าเองมันเถอะ
แมนครับแมน มาเบิงครับพี่น้องครับเถื่อนถอยสมซื่อว่าสันเพิ่นว่าแดงเชียงใหม่ลำพูนฮื้อทุบรถเผาโล่งศพพ่อใหญ่สมชัย ได้ละพี่น้องครับ
กกต.
กกต.กลุ่มคนเสื้อแดงลำพูนและเชียงใหม่นำโดยนายชวิน ค่ำบุญเรื่องอดีตนายกเทศบาลตำบลท่าอุโมงค์จังหวัดลำพูนและดีเจสถานีวิทยุชุมชนของคนแสดงลำพูนคนสนิทของสสหลายสมัยร่วมถึงดีเจอ้วนนายอภิชาติอินสอน ได้ร่วมตัวกันที่นาสนามหญ้าศาลากลางจังหวัดลำพูนเพื่อต่อต้านขับไล่นายสมชัยศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นั่นแหละจ่าพงษ์
ครับ
ด้านกิจการการเลือกตั้งที่เดินทางตรวจเยี่ยมสำนักงานกกต. 3 จังหวัดภาคเหนือ ร่วมศึกษาดูงานสังเกตการการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นหรือบริหารส่วนท้องถิ่นจังหวัดลำพูนกับคณะศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและ เลือกตั้งและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่5ปยจา
ครับผม
ตั้งแต่บ่ายวันที่21ตั้งแต่บ่าย วันนี้ไปถึงวันที่21 เมษายนคือลำพูนลำปางและเชียงใหม่ กลุ่มคนเสื้อแดงได้ปิดทางเข้าออกศาลากลางจังหวัดลำพูนพร้อมกับเปิด ให้ปากโจมตีนายสมชัยด้วยถ้อยคำหยาบคาย ต่อ มาขบวน รถตู้ของนายสมชัยพร้อมนักศึกษาครับ พ่อดสหะบอกคนว่าเนี่ย
ครับ ครับ
พ่อดสหะเดินทางมาถึงศาลากลางจังหวัดลำพูนโดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอส ตั้งกำแพงกั้นมวลชนเพื่อเปิดทางให้รถตู้ทั้งเบิด8คันเข้าไปภายในศาลากลางพญายจา
ครับ
ผ่านประตูด้านขวาทางทิศใต้ เพื่อประชุมหารือกำหนด ตามกำหนด จากนั้นกลุ่มคนเสื้อแดงก็ได้ลุกฮือบุกเข้าไปทางขึ้นศาลากลางจังหวัดเพื่อตามขับไล่นายสมชัยก้าวป่าสายโจมตีนายสมชัยอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการจุดประทัดยักษ์ไล่เสียงดังสนั่นทั่วศาลากลางจังหวัดเลยพ่อใหญ่จา
ครับ
ต่อมานายบรรหารครับบ่เป็นศิลปะอาชาและพี่น้องครับนายบรรหารบูรณประภาประธานกกต.จังหวัดลำพูนพร้อมนักศึกษาบางส่วนได้ออกมาเจรจากับกลุ่มคนแสดงเพื่อจะพา เพื่อคนแสดง
ที่พากันมายื่นพวงหลีด
ที่พากันมายื่นพ่วงหลีดโอ้อันนี้เขามายื่นหนังสืออันนี้มายื่นพ่วงหลีด
ครับ ครับ
ครับก่อนที่จะมีการจุดไฟเผาโลงศพจำลองที่ติดชื่อว่านายสมชัยศรีสุทธิยากร ประท้วงด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจได้นำนายสมชัยพร้อมคณะที่เหลือขึ้นรถเดินทางออกไป จากศาลากลางอย่างรวดเร็วเพื่อบ่ให้กลุ่มคนเสื้อแดงไล่ทุบตีทำลายเป็นยังไงพี่น้องกับป่าเถื่อนบ่กลุ่มคนเสื้อแดง
ครับ ครับ ใครเด้เอาพวงหลีดไปศารากลางจังหวัด
ครับ
ขอย่านเอาไปจันทร์สองลานะบอกกันดีๆเด้อผู้บอกกันไป
ครับเลี้ยวเถื่อนอิลีพญาจาพงส่วนล่างส่งคือลุงกำนัน
เอาสิ แมน ครับ
ไปไสได้รับการต้อนรับได้รับน้ำเย็นได้รับข้าวต้มขนม
ครับ ครับ
พี่น้องม้วนมาหาประชาชนออกมาต้อนรับส่วนนายกรัฐมนตรีครับไปไสมีแต่ตำรวจคุ้มไป เดี๋ยวก็ดีบ่ดีเขาปล่อยให้ตกรถเพียงไหน
เป็นยังไง
มือวาดในยางออกมาทำทาตอดขาเทียละนิดเทียละหน่อยว่าอีต่อแหลเอ้ย เออ
คอยว่าตอแหลมันน้อยวะ
ครับ
สำหรับยิ่งลักษณ์มันต้องอีซุ้งแหล
ครับ เมื่อนี้วันเกิดข่อยบ่อยากเว้าให้ผู้ใดหรอกครับเมื่อนี้
เจ้าว่าต้องให้ข่อยสิให้แทน
<laughs>
เจ้าว่าตอแหลตอแหลมันน้อยเด้
เออ
ให้ว่าอีซุ้งแหลซุ้งนี่มันใหญ่ก็ต่อซะเด้
เออเอาเพียกออกจากขาแล้วพี่น้องย่างตูดขาเทียละหน่อยเทียละหน่อยเฮ็ดคือเด็กหน่อยนี่ไหมโอ้อีออซอ
คืออีหลีแล้วท่านคุณเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เรากับผู้ใหญ่อยู่เรื่องกายเรากับใหญ่แขนเรากับใหญ่ขาเรากับใหญ่อีหยังอีหยังเรากับใหญ่เหมือนแต่ว่ามีอันหนึ่งแล้วหน่อย
ครับ
สมอง
สมองหน่อย
น้อยหน่อยเขาเอิ้นว่าสมองกุ้ง
ครับ
ซุ่มมูนี่กินกุ้งเป็นอาหาร
ตกรถไก่สิพ่อเดียดแล้วพี่น้องย่างยางบ่ทันได้เศร้าอยู่ปะท่าข่อยตกหลังคุ้ยน่ะหน้ามือเดียวข่อยกะแล่นได้ดองดอง
เอาจังสี่เจ้าเถาะ จบรายการนี่ข่อยจะไปซื้อปลาดุก
<laughs>
ข่อยจะซื้อปลาดุกไปฝากยิ่งลักษณ์ว่า
ไปให้เรากิน
ให้กินหัวปลาดุกมันจังสีฉลาด
แล้ว จังสิฉลาด
อันนี้เรากินตั้งแต่สมองกุ้งเราก็เลยปึกบัดนี้มาเบิ่งตรงนี้กันบ้างครับเกิดเหตุนะครับเกิดเหตุที่บ้านผลิตพลุระเบิดเอาอีกแล้วนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ครับ บอกแล้วบ่เชื่อ
ตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านสั้นเดียวคาดว่าเป็นบ้านที่ใส่ผลิตพลุนะครับและก็เป็นวัตถุที่ใส่ในการจุดในงานเทศกาลต่างๆหลายชนิดเบื้องต้นครับจากการตรวจสอบก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ซึ่งเป็น ผู้หญิงเด็กน้อยอายุ6 ขวบเองและก็ได้รับบาดเจ็บอีก3รายซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจยังบ่สามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ได้เนื่องจากว่ามีเสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มคือเสียงผุนี่แม่จ้าเถาะมันดังอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
ล่าสุดครับนายวิสิตสินลือน้ำครับนายอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละครับได้กล่าวถึงความคืบหน้าว่าขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วกับพบผู้เสียชีวิตก็คือเป็นเด็กน้อยแม่ยิ่งเด้อายุ6 ปีทราบชื่อว่าเด็กหญิงจิดาภาเพ็ญจะวัฒนะนะครับซึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้องของเจ้าของบ้านเอง ขณะที่บ่พบผู้บาดเจ็บอื่นๆและบ่ได้เกิดเพลิงไหม้แต่อย่างใดดอกแต่ว่าไฟเนี่ยบ่ได้ไหม้ลุกลามไปยังบริเวณใกล้เคียงควบคุมได้นะครับซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวดังกล่าวที่ว่านี่แหละครับพ่อและแม่ของเด็กน้อยที่เสียชีวิตเนี่ยก็ได้ลักลอบเฮ็ดพลุนะครับโดยบ่ได้รับอนุญาตจากทางราชการนะครับจึงต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายถือว่าเฮ็ดผิดกฎหมายได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเป็นเฮ็ดขายเนี่ย
เฮ็ดขาย
นะครับสาเหตุนั้นอยู่ในระหว่างการตรวจสอบคาดว่าอาจจะอากาศร้อนนี่แหละครับคือของมูนี่มันอยู่ใกล้ไฟอยู่ใกล้อากาศร้อนบ่ได้มันก็สิระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้อันตรายครับพี่น้องครับ
นี่แหละพี่น้องครับเพชรของผิดกฎหมายได้มันบ่ทอเสียครับพี่น้องครับ
แมน
ได้มากก็จริงอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามันบ่ได้ใส่ได้ซอยดอกเงินค้ำกับแก้ว
ครับ
บ่ว่าสิค้ายาบ้าบ่ว่าสิผลิตผู้แอบลักลอบเพชรพี่น้องครับถือจับได้บ่คุ้มค่าเห็นบ่ผู้ระเบิดคุ้มบ่ครับสูญเสียลูกคนสุดทอง
ครับ ครับ ครับ
และก็บ้านเลื่อนเจ้าของ
ครับ
พังเสียหายอีกเป็นจังไดบาทเนี่ย
เงินบริจาคเลยป้าเดินเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าจะบริจาคเรากำลังดำเนินรายการอยู่ไม่เป็นไรเราจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้นะครับรายการเราไม่มีพิธีรีตองเอามาเลยครับพี่น้องมีน้ำใจที่จะร่วมนะครับสมทบกับกองทุนกปปสของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับไม่เป็นไรครับรายการเราสบายสบายผมเห็นเจตนาความตั้งใจของท่านเดินเข้ามาเลยไม่มีปัญหา
นะ ครับ ครับ
พี่น้องที่รักและเคารพครับโอ้ยข้าวเจ้าตัวพ่อแม่นคือข้าวข่อยข้าวเจ้าตัว
ไฟนี้ละ พี่น้องครับเอาฝากไปบอกฝากไปถึงข้อหวยในเด้อบาดนี้เด้อ ข้อหวยทั่วประเทศไทยผงะพบลูกระเบิด พบลูกระเบิดลูกปืนคอ60ทิ้งป่ากล้วยกลางเมืองโคราชอ้าวข้อหวยไปขอเลขเด้อข้อ60เด้อครับ
อย่าไปตีใส่เด็ก
<laughs> ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาพบวัตถุคล้ายระเบิดถูกนำมาทิ้งไว้ป่ากล้วยใกล้เคียงกับลาน เลื่อนไทยสปาขับซอยโรงเรียนสมบูรณ์วิทยาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหลังรับแจ้งจึงรีบไปตรวจสอบกับพี่น้องครับ
ครับ
ที่เกิดเหตุเป็นที่ดินว่างเปล่ามีการปลูกต้นกล้วยอยู่จำนวนหนึ่งบริเวณโค่นต้นกล้วยพบวัตถุระเบิดชนิดลูกปืนข้อ60ลูกซ่อมสีฟ้าอาจารย์เอข้อหวยอย่าเอาไปซื้อเลขเด้อข้อหวยเด้อข้อ60สภาพไม่สมบูรณ์
ครับ
สภาพบ่สมบูรณ์
ครับ
ตกอยู่จำนวนหนึ่งลูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข่อยคือบอกว่าสัตว์ปันใดมือนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ตำรวจนะครับ
จึงได้ทำการเก็บกู้ก่อนนำไปมอบ
ส่งมอบ
ครับสัมภ
ครับไปมอบที่กองพันสรรพวุธ
าวุธ กองพันสัมภาวุธเพื่อทำการตรวจสอบและทำลายต่อไป
ครับผม ครับ
จากการสอบถามชาวบ้านผู้พบเห็นคนแรกก็ให้การว่าก่อนหน้านี้2 วันครับ ต้น มาลดน้ำ พรวนดินให้จากต้นกล้วย
ครับ
ครับแทนที่สิพ่อกล้วยออกเครือครับพี่น้องครับกลับไปพ่อวัตถุค่ายระเบิดว่าสันว่า
พ่อนอกกล้วยบ่ได้ปากย้ำหรอกไปพ่อระเบิดนอกกล้วยมันอ่อนเนี่ยพ่อระเบิดอาจจะตุ้มตามได้
หดน้ำให้ซุมือซุมือว่าเป็นกล้วยสิออกเครือว่าเป็นกล้วยสิออกลูกครับพี่น้องครับปรากฏว่ากล้วยออกลูกเป็นระเบิด
เอาจังสีเปียง
ตกใจ
ไปบอกกองทัพ <laughs> ว่าต้องไปซื้ออาวุธยุสหรัฐดอกเอาต้นกล้วยมาปลูกแล้วแต่มันออกนอเป็นระเบิด
ครับผมบาดนีเพิ่นก็จะได้ตรวจสอบผู้ใดเอามาทิ้งครับเพิ่นก็จะได้ค้นหาต่อไป
ครับ ครับผม บ่เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับสร้างมีระเบิดเนาะพญาจาเนาะ
ครับผมอ่ะ
เอาว่ากันไปข้อหวยก็อย่าเอาไปซื้อเลขเด้อ
บัตร ครับผมอ่ะขอร่วมทำบุญร่วมสร้างพระในวันที่ 19 2,000 บาทกับลุงกำนันสุเทพ บริจาคกองทุนผู้ได้รับบาดเจ็บ 1,000 บาท ร่วมกับลุงกำนันสุเทพ อันนี้บริจาคกองทุนเด็กกองทุนการศึกษา 1,000 บาทประสงค์ออกตังแต่ไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ ครับ
นะครับ
เขียนซื้อแหนบมาด้วย
ครับผมมีแต่เขียนว่ามอบให้ไผซื่อๆบ่มีได้สื่อคนเดี
ครับ ครับบ่มีรายชื่อบ่เป็นหยัง
ประสงค์ออกตังแต่ไม่ประสงค์ออกนาม
ครับ มื้อวานนี่ก็มีคุณพี่คนหนึ่งครับฝากตังมา 15,000 มาให้ผมนี่ละซอยเป็นคนฝากมอบให้แต่ว่าผมก็ได้มอบให้พ่อใหญ่กำนันแล้ว
ครับผม ครับผม
ครับพ่อใหญ่กำนันนางอ่านหนังสืออยู่ด้านข้างนี่ผมก็ได้เอาไปไว้ให้พ่อใหญ่กำนัน
ครับผม
ว่าพี่น้องเพิ่นบ่ออกชื่ออยู่แต่ว่าเขาจำชื่อเพิ่นบ่ได้
ออก จำชื่อบ่ได้เห็นปะ
ครับผมอากงอาม่าครับสบายใจได้เด้อมือนั้น
ครับผม
จำได้แต่ว่าคุณจินตนา
<laughs>
ครับ
นะครับอ่ะบางหนึ่งเป็นระเบิดปืนข้อแมันบ่ปืนข้อเจ้าหนึ่งสภาพว่าที่เขายิงทันทีไหมตั้ง
ครับ ครับ
ที่เป็นหัวที่เป็นคือโตมันจะเป็นลำกล้องเป็น
ข่อยเห็นตั้งแต่ในเสาหา
บาดีหัวมันจะเป็นระเบิดเอามาเสียบหมุนไว้ข้างหน้าเนี่ยปืนข้อเขาจะตั้งยิงอยู่ในหนังจะเห็นเสาหานบ่
ครับ เห็นทองห้าจริงๆพ่อใหญ่ฉลองภักดีวิจิตรเล่ากับเอง
โอ้นั่นแหละครับ แล้วบัดนี้มาเบิ้งตรงนี้บ้างครับอันนี้จากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์นะครับฉบับวันที่17เมษายนต้องให้เครดิตเพิ่นจักหน่อย นะครับเพิ่นบอกว่าจังซี่ครับนายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมการปกครองอภแจนครับขออภัยครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมจะเถาะตุลาคม56มาถึง17เมษายน57นะครับก็ได้มีจังหวัดที่ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย พิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งจำนวน41จังหวัด
ครับ
นะครับแยกเป็นจังซี่ภาคเหนือก็มี13จังหวัดได้แก่อุตรดิตถ์สุโขทัยแพร่ตากน่านพะเยาพิษณุโลกนครสวรรค์พิจิตรแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงราย บัดนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอยู่9จังหวัดครับได้แก่บุรีรัมย์ขอนแก่นศรีสะเกษชัยภูมิมหาสารคามกาฬสินธุ์หนองบัวลำพูสุรินทร์นครราชสีมา บัดนี้มาเบิ่งภาคกลางกันบ้าง มี5จังหวัดได้แก่สิงห์บุรีสระบุรีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรี บัดนี้มาเบิ่งภาคตะวันออกกันบ้างครับพี่น้องครับมี7จังหวัดได้แก่ ฉะเชิงเทราจันทบุรีปราจีนบุรีตราดชลบุรีสมุทรปราการสระแก้ว บัดนี้ภาคใต้มี7จังหวัดครับได้แก่ตรังสตูลกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชุมพรและปัตตานีนะครับบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการใส่น้ำขอให้ใส่อย่างประหยัดเพราะว่าน้ำมันมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งพี่น้องเอ้ยเตรียมสำรองไว้น้ำบ่ว่าจะเป็นเอาไว้กินไว้ดื่มไว้อาบ
ครับ ครับ
นะครับทางการเกษตรนะครับก็ควรวางแผนในการเพาะปลูกพืชให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำและก็มีการวางแผนในการจัดสรรน้ำ ไว้ในพื้นที่ให้เหมาะสมนะครับและกับประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ จากสายด่วนนิรภัย1784ตลอด27ตลอด24ชั่วโมงตลอด27ชั่วโมงบ่ได้ค่อยกระไดเป็นบ้าเป็นบอไปตลอด24ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนว่าท่านว่าอ่ะ
ครับ
ขอขอบคุณปภ.เด้อนะครับ ศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับที่มีความห่วงใยราษฎรน้องเอาเงินไปเจ็บหน่อยเดี๋ยวมันจะฟงเดี๋ยวมันจะปิวนะครับเชิญจ่าต่อครับ
ครับ แรงพญาจาพงครับอีกเดือนหนึ่งพี่น้องครับอีก1 เดือนเต็มๆเนี่ยพี่น้องครับเดี๋ยวนี้กับหัวตะหอดกลางเดือนเมษาในจักหน่อยครับเลยมาหอดวันที่19จนไปหอดกลางเดือนพฤษภาคมพี่น้องหลังจากนั้นจังสิเขาสู่หน้าฝนให้พี่น้องพากันใส่น้ำใส่ทาให้ระมัดระวัง
ครับ ครับ
ครับใส่ประหยัด ก่อนเฮาสิบ่มีน้ำให้ใส่เอามื้อนี้ประชาสัมพันธ์ในนิดนึงกับพญาจา
ครับเชิญครับ
เวลา 14 นาฬิกาพิธี พุทธาภิเษกนะครับครับพระพุทธ ทำอะไรเนี่ยพระพุทธประธานพุทธ
พระพุทธประชานฤมิตพิชิตมาร
นฤมิตพิชิตมาร
ครับผม
มีการ ม่วนมหาประชาชนครับพร้อมณ มณฑลพิธีโดม ที่หนึ่งประสานพระเนี่ยยุโดมหนึ่ง
ครับ โดมหนึ่ง
ครับยุโดมหนึ่งครับ
หน้าเวทีเลย
ครับประธานในพิธีครับเวลา 14:39 น.
ครับ
พ่อใหญ่กำนันสุเทพของไทเฮานี่แหละครับ
ครับ
ประธานในพิธีเลขาธิการกกสเป็นประธานจุดเทียมครับตั้งโต๊ะบวงสรวงพราหมณ์นะครับและก็เวลา
ครับ
15 นาฬิกาคณะสงฆ์วัดกัลยาณมิตรเจริญพระพุทธมนต์นะครับเก้ารูปพ่อใหญ่จา
ครับ
ครับประธานในพิธีและมวลมหาประชาชนถวายเครื่องไทย เครื่องไทยธรรมเครื่องไทยธรรมและก็กรวดน้ำรับพร
เครื่องไทยธรรม ครับผม ครับผม
นี่ และก็เวลา
นี่แหละครับ
15 นาฬิกา พระ สงฆ์อาวุโสครับเป็นประธานจุดเทียนชัยเกจิอาจารย์ ชื่อดัง
ครับผม
ครับเก้ารูปแล้วก็ดับเทียนชัยเบิกเนตร
ครับ
พระพุทธประชานฤมิตพิชิตมารครับ
ครับผม ครับผม
พรมน้ำมนต์ แล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ถวายเครื่องไทยธรรมกรวดน้ำรับพรจบพิธี 18 นาฬิกา
ครับผม ครับ 18 นาฬิกาเป็นบ่
มื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
คอยไปเห็นเถ่าอุกิจมงคลนาวินนะครับเราออกมาเว้าเราบอกว่าเราเป็นอดีตประธานรัฐสภาผู้นี้นายอุกิจมงคลนาวินเราบอกว่าระบอบทักษิณหมายถึงการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ชนะแดงไม่ใช่ควาย
ครับ
ทนไม่ไหวอาจจะใช้กำลังว่าท่านว่า บัดนี้เราว่าต่ออีกได้ปะเนี่ยผมมองว่าเมื่อมีความขัดแย้งระหว่างศาลรัฐธรรมนูญและกลุ่มคนเสื้อแดงผมในฐานะผู้ใหญ่ ไม่อยากเห็นการก่อเหตุบานปลายจึงปรารถนาดีเป็นคนกลางหรือเป็นกรรมการเพื่อเตือนสติให้แต่ละฝ่ายได้พึงกระทำตามสิทธิกฎหมายที่ให้ไว้ บัดนี้ผมขอย้อนสอนท่านอุกฤษมงคลนาวินท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเป็นถึงกระทั่ง อดีตประธาน รัฐสภา นะครับหนึ่งเป็นอย่างคือมาบอกจังสี่นะครับว่าเราเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พวกนี้
ครับ
ศาสตราจารย์เนี่ยถือว่าเป็น number one เนี่ย
เลี้ยนไก่
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อุกิจมงคลนาวินการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ชนะพนะหมายถึงอีหลีแล้วผมถามท่านได้ว่า
ผมว่าแล้วเลี้ยนไก่
ท่านได้อยู่กับเสือแดงได้คุกคีตีโมงลึกซึ้งถึงแก่นสารขนาดไหนท่านอุกฤษ ท่านทราบหรือไม่ว่า พรรคเราพรรคคุณเนี่ยมีการซื้อเสียง ท่านรู้เบื้องลึกเชิงลึกหรือไม่ว่า มีการเปลี่ยนหีบการเลือกตั้ง มีการเสียบัตรแทนกันท่านกล้าเถียงผมไหมครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองควรจะวางตัวให้ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องเป็นกลางหรอกจ่าเถาะ
ครับ
ทุกวันนี้มันต้องยึดหลัก ในความที่ถูกต้อง ฉี่ขโมยมาหลักงัว จ่าเถาะนั่งเบิ้งม่านม่านว่า ผมต้องการเป็นกลางถ้าผมไปแจ้งตำรวจหรือผมเป็นอะไรเดี๋ยวชี้ขโมยนี่ที่ว่าผมบ่เป็นกลางมันไม่ใช่ หนึ่งไม่สนหรอกเป็นกลางไม่เป็นกลางแต่คุณเป็นผู้ใหญ่ต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องคำพูดของคุณทุกคำคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิด
ครับ
คำพูดมันเป็นนายคุณพูดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้เมื่อก่อนผมเคารพนับถือท่านแต่ทุกวันนี้ขอเสนอคำว่าหลวยถ้วยครับหลวยถ้วยจริงๆครับ
ครับ พวกเจ้าหู้ว่าให้ผมถามหน่อยครับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนที่พวกท่านในพรรคจะได้มาเป็นรัฐมนตรีก่อนสิมาได้เป็นที่ปรึกษากระทรวงนั้นกระทรวงนี้ผู้น้อยคือจังผมกับจ่าพงษ์สารคามเหตุงานหัวหมุนก้นสุกให้บักทักษิณซ้ำใดให้ข่อยถามแน่ว่าต่อไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเอาซีดีไปแจกไทยบ้านไปตัวไทยบ้านเอาเงินไปแจกไทยบ้านขับรถจนสิตกตะข้องตำรวจไล่ย้อนคนน้อยๆคือจังพวกผมพวกเจ้าผู้ใหญ่จังได้เสวยสุขพวกเจ้าจะมาขี่คุยกระสันพวกข่อยบนหนีออกมาดอกเปลี่ยนหีบเลือกตั้งกับแม่นข่อยกับจ่าพงนี่เปลี่ยนเอาเงินไปซื้อไทยบ้านคนเสือแดงกับแม่นไทยข่อยนี่เฮ็ด ว่าว่าเสือเถียงมาเลยสสอุดร9 คนทั้งเบิดผมเฮ็ดให้เบิดสุคนสิบอกให้
คือ
ไม่จริงเถียงมา
บ่ต้องไปเว้าหรอกกับสสอุดร ท้าให้ตายมันก็ไม่กล้ามาออกทีวีกับเรา
เอ้ย
ผมท้าทุกคน
พวกสู้ได้เป็นรัฐมนตรีย้อนพวกน้อยๆคือพวกข่อยนี่ตัวเดียวนี่
ขอโทษด้วยพ่อสุรทินผมเคารพอยู่คนเดียวคือสุรทินวิมานเมคิน นะครับนอกนั้นผมท้าหมดเลย มาออกทีวีกับพวกเรา
ครับ
จะเอาอะไรก็ได้ เอาความจริงนะครับมาพูดกันและท้าขวัญชัยผมท้าหลายครั้งแล้ว ทำไมขวัญชัยถึงขี้หดตดหายทำไมกลัวผมหรือว่าสติปัญญาสู้ผมไม่ได้กลัวผมเหรอมาสิมาออกทีวีเอาข้อหาเอา ข้อตั้งข้อมาเลยว่าจะเอาประเด็นไหน
ครับ
แต่ว่าคุณอย่าขี่ตัว ผมว่าคุณไม่กล้ามา ณัฐวุฒิก็ไม่กล้ามาจตุพรก็ไม่กล้ามาเพราะว่าคุณพูดเท็จครับ
ครับเต็มออกเต็มออกรถมาจากอุดรธานีรถคนเสื้อแดงครับพี่น้องครับรถบัสจ้างคันละ20,000ทักษิณเป็นคนจ้างให้ คันรถมีคนจ้างให้ไผเสียเงินมาจ้างให้ข่อยถามเนี่ยแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงได้ทุกคนที่ขึ้นรถครับพี่น้องครับเงินมาเอากับคนใจไพพนาบางเที่ยข่อยกับจ่าพงเป็นผู้ถือไปให้คนไส้ด้วยซ้ำไปสมัยนั้นนะครับพี่น้องครับพวกผมพอแล้วพวกผมเศร้าแล้วครับเงินซัวๆเงินบ่เอาแล้ว เงินอุบาท
ครับ
เงินมันเร็วครับเงินดีอยู่ดอกครับพี่น้องครับแต่ว่าคนเอาเงินมาให้พวกเขาน่ะมันเร็ว
คือเงินเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
<laughs> เป็นสิ่งที่ดี
แต่ที่มาของเงินนะครับเราตำหนิตรงนั้น
ครับ
ถึงพวกเราจะชั่วแต่พวกเราก็ละอายเป็นนะครับถอดแว่นตาเดี๋ยวสิบ่เสือ
ครับเอาถอดถอดถอด
พวกผมก็อายเป็นคือกัน
ครับ
นะครับฝากไปถึงพี่น้องอุดร
<laughs>
ผมเจ็บใจครับ
ครับ
ผมเจ็บปวด เอาควันฉี่ลักเอาควันฉี่กับมวยมาเป็นใหญ่เป็นตัวพี่น้องบ่อายบ่ครับ หนึ่งประเทศอินเดียเนี่ยเขาเอาบักเผามาส่งกันเนี่ย
ครับ
เขาก็เอาบักแตงตอบแทนกันเนี่ยบ่แม่นว่าผู้นี้ซื้อรถให้คันเดียว สิยกประเทศให้มันบ่เหมาะสม
ครับ
มันบ่สมน้ำมันบ่สมเนื้อ
เดี๋ยวมันก็สิบาปดอกพี่
ประเทศเกาหลีประเทศต่างๆเนี่ยเอาประเทศจีนเนี่ยพอเขาตรวจสอบว่ารัฐมนตรีรถไฟนี่ขี้โกงเนี่ย
ครับ
เขาตัดสินประหารชีวิตบ่ว่าสิเป็นประเทศเกาหลีเรืออับปางเขาจมเนี่ย แม่นบ่เอาถ้าสมมติว่าเขาค้นหาบ่พอเนี่ยคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเขาประกาศรับผิดชอบพร้อมที่จะลาออก
ครับ
แต่รัฐบาลไทยเนี่ย โครงการรับจำนำเขาตัวพี่น้องจนผูกข้อตายแล้วเมื่อไหร่คุณจะรับผิดชอบ ถามหน่อยเมื่อไหร่ครับ
ครับแต่ว่าก็ดีขึ้นมากครับพี่น้องครับถึงสิเอาเมียได้ขวัญชัยมาเป็นสวแต่ว่าการเลือกตั้งก็ดีขึ้นมากครับพี่น้องแต่ก่อนผมเป็นหัวคะแนนให้กับไทยรักไทยพี่น้องครับในหมู่บ้านผมจะไม่มีบัตรเสียเกิน10บัตรครับพี่น้องครับแต่ทุกวันนี้มีการเลือกตั้งบัตรเสียสิเกินครึ่งหนึ่งเลยครับพ่อใหญ่จ่าพงษ์ครับ
เสียแบบไหนจะหูบ่
เสียแบบกาไม่เลือกใครและก็เลือกพรรคอื่น
หน่วยเลือกตั้งที่อำเภอเมืองอุดรเนี่ยตอนเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อีง้อบัตรเสีย
แมน
1อีปึกบัตรเสีย2 อีบอ 5โฟร์ซีซั่นบัตรเสีย 3เป็นแต่อยากอายคืออย่างนี้ได้เนี่ย
แต่ก่อน ครับ แต่ก่อนสิบ่มีบัตรเสียเลยครับในหมู่บ้านครับผมสิพยายามให้ได้เบอร์นี่คือพรรคนี่คือเบอร์นี่ตลอดครับแต่ทุกวันนี้ครับพี่น้องครับพรรคเพื่อไทยจะได้แค่ครึ่งหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งจะกาทั่วทีปเลยกาทุกพรรคและก็เฮ็ดบัตรเสียไปนี่คือหูจักว่ามันดีขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเขาหูตาสว่างแล้วแต่ว่าเขาก็ต้องใส่ความพยายามต่อไปเพราะว่าอุดรธานีเขาเป็นผู้ผ้าโมเฮ็ดเป็นผู้ผ้ามูยางผิดบัดนี้เฮายางกลับขึ้นมาถือทางแล้วพี่น้องก็ต้องนำห้อยจ่าพงกับพ่อใหญ่เถาะพี่น้องอย่าสิไปพิษจนฮอดมือตายอย่าสิไปฮักเขาจนฮอดมือตายแม่ละพี่น้องครับเพราะว่ามันสวยอีหลี
ครับ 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 พี่น้อง อย่ามาดูจะเชื่อไม่เชื่ออย่ามาเชื่อที่อัตลักษณ์
ครับ
อย่ามาเชื่อที่ตัวตนจ่าพงกับจ่าเถาะแต่ให้ดูพฤติกรรมว่าจ่าเถาะทำถูกค่อยเชื่อแต่ถ้าพวกเราทำเลวพวกเราทำผิดอย่าเชื่อ ที่พวกเราเกลียดคุณทักษิณไม่ชอบคุณทักษิณไม่ใช่ที่อัตลักษณ์หรือตัวตนคุณทักษิณแต่เราไม่ชอบพฤติกรรมการแสดงออกในการโกงกินบ้านโกงกินเมืองในการหลีกเลี่ยงหลบภาษีในการซุกหุ้นในการเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจตัวเองนี่คือเหตุผลที่เราไม่ชอบในความไม่ชอบมาพากลของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไทยและเป็นนายกรัฐมนตรีที่เลวที่สุดในโลกนะครับ
ครับ ครับมื้อนี้สิเบิดเวลาแล้วครับก่อนจากกันเป็นวันเกิดข่อยก็ขออวยพรให้เจ้าของอยู่ดีมีแห้ง
ให้คอย ไว้ให้สนอกมิตรผีบ้าสนอกไว้ให้เจ้าของเอาไอ้ขอให้จ้าเถาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ ครับสาธุครับผม
ให้จ้าเถาะร่ำรวยสุขภาพดีมีเงินเด้อล่ะเด้อโชคดีไม่ใช่
ครับ สาธุสาธุครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับเคารพธงชาติน้ำกันครับพี่น้องครับเคารพธงชาติด้วยกัน